วันนี้ก็จะมาเปิดของสะสมนะคะ ที่แบบผมได้สะสมของน้องอ๊ะอายแล้วก็ของแบบ โฟร์อีฟ วงนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันแรกนะคะคือนิตยสารแคทนะคะ แล้วน้องอ๊ะอายได้ถ่ายขึ้นปกเป็นครั้งแรกด้วย น่าปลื้มใจมากเลย มีทั้งโปสเตอร์ โปสการ์ด แล้วก็เป็นเล่มหนังสือนะคะ คือสวยทุกรูปเลยครับ สวยมาก อันที่สองนะคะน้องอ๊ะอายก็ได้มาถ่ายของแคทเป็นครั้งที่สองนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวครับ คือมาถ่ายกันทั้งวงเจ็ดคนเลยครับ ทั้ง โฟร์อีฟ เจ็ดคนเลย ใช่ ก็มีทั้งแบบว่าโปสเตอร์เดี่ยวแล้วโปสเตอร์รวมนะคะ ของกับงานรับรางวัลของ Cat Award ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ น้อง โฟร์อีฟ ก็ได้ขึ้นปกกันทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับ แล้ว โฟร์อีฟ ได้รับรางวัลด้วยนะ รางวัลที่ได้คือ Shining Star of the Year น้องอ๊ะอายได้รับรางวัลสาวไว้ใสแห่งปีด้วยครับ นี่นะคะ นี่ก็เป็นโปสการ์ดของแบบงานโปรเจกต์วันเกิดของน้องอ๊ะอายนะคะ แล้วก็เป็นโปสการ์ดของนิตยสารมิกด้วยค่ะผม จะมีของน้องอ๊ะอายสองใบ แล้วก็ของวงหนึ่งใบนะคะ ที่ผมได้ รูปนี้ก็ได้มาจากงานครบรอบเดบิวต์หนึ่งปีของ โฟร์อีฟ นะคะ ใช่ ไปที่คาเฟ่เขามาครับ แล้วก็ให้หนึ่งเลือกหนึ่งใบ ผมก็เลยเลือกรูปน้องอ๊ะอายมาครับ ส่วนการ์ดทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะแบบได้จาก Official นะคะ โดยการซื้อบั้มนะคะ คือแบบว่าการ์ด fan meet นะคะ ซึ่งการ์ดใบนี้คือแบบที่ได้แจกครั้งแรกเลยครับ คนที่แบบซื้อบัตร fan meet นะคะ ส่วนนี้นะคะแบบเป็นอะไรที่แบบผมปลื้มใจมากเลย คือเป็นลายเซ็นน้องครับ แล้วก็แบบเขียนเป็นชื่อของผมเองด้วยแบบ ปลื้มใจมากที่ได้อันนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นลายเซ็นน้องแล้วก็เขียนแบบว่า Happy New นี่ก็คือของสะสมทั้งหมดที่แบบสะสมของน้องอ๊ะอายนะคะ ที่ขาดไปคือการ์ด โฟร์ ยู ทู ของน้องอ๊ะอาย แล้วก็การ์ด โฟร์ ยู ทู รุ่น Limited นะคะใช่ค่ะสองใบ แล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะขอบคุณครับ